ข้างๆก็ได้ครับครับผมครับด้านข้างก็ได้ครับ ครับ
เรียบร้อยแล้ว หนูมีแค่บาทเดียวได้ไหม ได้ไหม ใส่บาทเดียวได้ไหม
วันนี้ก็นับเป็นวันมหามงคลนะครับของ พี่น้องชาว การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬนะครับซึ่งได้รับเกียรติจากทางผู้บริหารนะครับ สื่อที่ถึงความอบอุ่นนะครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของ การยางแห่งประเทศไทยเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ท่านผู้ช่วยอุดรอย่าลอยใส่ถุงนะครับค้อน
เหลืองเลยหรือเปล่า ลงเรื่องเป็นเหลืองว่ะ
ในระหว่างนี้นะครับ ถ้าท่านผู้บริหารท่านใดนะครับโปรยข้าวตอกดอกไม้ธัญพืชเสร็จแล้วก็เรียนเชิญนะครับกลับเข้าที่นั่งนะครับผม